สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MakeHappy ช่องที่ช่วยให้คุณดึงดูดพลังงานดีๆ และเปลี่ยนชีวิตให้เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ รับรองว่าถ้าคุณนำไปใช้ชีวิตของคุณจะดีขึ้นแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MakeHappy ช่องที่ช่วยให้คุณดึงดูดพลังงานดีๆ และเปลี่ยนชีวิตให้เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ ความลับของจิตใต้สำนึกที่คนรวยใช้แต่คนทั่วไปไม่รู้ จิตใต้สำนึกมีพลังมากกว่าที่เราคิดมันคือระบบอัตโนมัติที่ควบคุมพฤติกรรม ความเชื่อและการตัดสินใจของเราโดยไม่รู้ตัว คนรวยและประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักเข้าใจและใช้พลังของจิตใต้สำนึกเพื่อสร้างชีวิตที่พวกเขาต้องการ ในขณะที่คนทั่วไปมักปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำงานตามรูปแบบเก่าที่ขัดขวางความมั่งคั่ง หากคุณต้องการดึงดูดความมั่งคั่งและเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินนี่คือความลับของจิตใต้สำนึกที่คนรวยใช้แต่คนทั่วไปมักไม่รู้ 1. คนรวยเข้าใจว่าความคิดสร้างชีวิต ความลับ คนรวยรู้ว่าทุกอย่างเริ่มจากความคิด ความคิดที่อยู่ในจิตใต้สำนึกเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมความมั่นใจและการตัดสินใจทางการเงินคนที่มีจิตใต้สำนึกเต็มไปด้วยความกลัวเกี่ยวกับเงินจะพบว่าตัวเองติดอยู่กับปัญหาการเงินซ้ำแล้วซ้ำเล่า วิธีนำไปใช้ มันสังเกตความคิดของตัวเองเกี่ยวกับเงินเช่นคุณคิดว่าเงินหายาก หรือเงินสามารถเข้ามาได้ง่าย เปลี่ยนความคิดลบเกี่ยวกับเงินเช่นจาก ฉันไม่มีทางรวย เป็นฉันสามารถเรียนรู้และสร้างความมั่งคั่งได้ ใช้คำพูดบวกทุกวันเช่น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน หรือฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆด้านการเงิน 2. คนรวยโปรแกรมจิตใต้สำนึกด้วยภาพแห่งความสำเร็จ ความลับ คนรวยมักฝึกการมองเห็นอนาคต โดยพวกเขาจะจินตนาการว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วรู้สึกถึงความมั่งคั่งและทำให้จิตใต้สำนึกรับรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องจริง วิธีนำไปใช้ ก่อนนอนและหลังตื่นนอนทุกวันให้หลับตาและนึกภาพตัวเองอยู่ในจุดที่ต้องการเช่นมีเงินในบัญชีมากมายขับรถที่ต้องการหรืออยู่ในบ้านในฝัน ใช้อารมณ์ร่วมกับการจินตนาการเช่นรู้สึกตื่นเต้นมีความสุขและขอบคุณราวกับสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว ทำกระดานภาพความฝันโดยแปะรูปสิ่งที่ต้องการเช่นบ้านรถไลฟ์สไตล์และดูมันทุกวัน 3. คนรวยใช้กฎของการให้ ความลับ จิตใต้สำนึกของคนรวยเข้าใจว่า ยิ่งให้ ยิ่งได้รับ พวกเขาไม่กลัวการให้เพราะรู้ว่าการให้เงินออกไปด้วยความรู้สึกดีจะทำให้เงินไหลกลับมาอย่างมหาศาล วิธีนำไปใช้ เริ่มให้แม้จะมีไม่มากเช่นบริจาคเงินเล็กน้อยช่วยเหลือคนอื่นหรือให้ความรู้ ให้ด้วยความรู้สึกขอบคุณไม่ใช่เพราะหวังผลตอบแทนเพราะพลังงานของการให้ที่บริสุทธิ์จะดึงดูดความมั่งคั่งกลับมา ฝึกให้เงินกับตัวเองเช่นลงทุนกับการเรียนรู้ทักษะหรือประสบการณ์ที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพการหาเงินของคุณ 4. คนรวยเลือกสิ่งที่พวกเขาเชื่อได้อย่างมีสติ ความลับ คนรวยรู้ว่าความเชื่อที่อยู่ในจิตใต้สำนึกจะกำหนดพฤติกรรมทางการเงินพวกเขาจึงเลือกความเชื่อที่ช่วยให้พวกเขาร่ำรวยไม่ใช่ความเชื่อที่ฉุดรั้งพวกเขา วิธีนำไปใช้ เขียนรายการความเชื่อเกี่ยวกับเงินของตัวเองออกมาแล้วดูว่ามีข้อไหนที่เป็นความเชื่อที่ขัดขวางความมั่งคั่ง เช่น เงินทำให้คนเห็นแก่ตัว หรือฉันไม่มีดวงเรื่องเงิน เปลี่ยนความเชื่อใหม่เช่น เงินคือพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ หรือฉันสามารถสร้างรายได้ไม่จำกัด ฝึกพูดคำพูดบวกเกี่ยวกับเงินทุกวันเพื่อให้จิตใต้สำนึกจดจำ 5. คนรวยเข้าใจพลังของสภาพแวดล้อม ความลับ จิตใต้สำนึกของเราถูกโปรแกรมโดยสิ่งที่เราเห็นได้ยินและสัมผัสทุกวันคนรวยจึงเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจคนคิดบวกและโอกาสดีๆ วิธีนำไปใช้ หลีกเลี่ยงคนที่พูดว่าไม่มีทางรวยได้ หรือเศรษฐกิจไม่ดีอย่าหวังรวยเลย ติดตามและเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงินเช่นอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์หรือดูวิดีโอของเศรษฐี สร้างสภาพแวดล้อมแห่งความมั่งคั่งเช่นจัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบใส่เสื้อผ้าที่ทำให้รู้สึกดีหรือเปลี่ยนโทนเสียงการพูดเกี่ยวกับเงินให้เป็นบวก 6. คนรวยลงมือทำแม้ยังไม่สมบูรณ์แบบ ความลับ คนรวยรู้ว่าการกระทำคือกุญแจสำคัญพวกเขาไม่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนเริ่มแต่จะลงมือทำทันทีแล้วปรับปรุงไปเรื่อยๆ วิธีนำไปใช้ ถ้าคุณมีไอเดียหาเงินเริ่มต้นเลย อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อม 100% อย่ากลัวความล้มเหลวเพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียนที่ทำให้คุณก้าวหน้า ลงมือทำแม้จะเป็นก้าวเล็กๆ เช่นศึกษาการลงทุนเปิดบัญชีหุ้นหรือเริ่มขายสินค้าออนไลน์ สรุป ความคิดของคุณสร้างชีวิตของคุณจิตใต้สำนึกที่เต็มไปด้วยความเชื่อบวกเกี่ยวกับเงินจะช่วยให้คุณดึงดูดความมั่งคั่ง ฝึกโปรแกรมจิตใต้สำนึกด้วยการจินตนาการใช้คำพูดบวกและอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนความร่ำรวย ลงมือทำและเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินเพราะความมั่งคั่งเกิดจากการกระทำไม่ใช่แค่การคิดเฉยๆ หากคุณต้องการดึงดูดเงินและความมั่งคั่งลองนำหลักการเหล่านี้ไปใช้แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเอง ความมั่งคั่งเริ่มต้นจากจิตใต้สำนึกของคุณเองจงเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพลังงานและลงมือทำแล้วคุณจะดึงดูดความร่ำรวยเข้ามาในชีวิตถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MakeHappy เพื่อไม่พลาดพลังงานบวกและเคล็ดลับดีๆสำหรับชีวิตแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความมั่งคั่งและความสุขนะคะ